Action คันเหวี่ยง รุ่นใหม่ล่าสุด ลูกเหล็ก ลูกกระสุน สี่จุดห้า มิล ทดสอบยิง นะ อ้าวทดสอบยิงนะครับ โอ้โหเบามากนะครับในเราโลกขึ้นมา โอ้โหสุดยอดโอ้โหไม่หนักนะครับไม่แข็งเท่าไหร่ โอ้โห แรงมากนะครับโอ้โหสุดยอด งานสร้าง โอ้โห โคตรแรง จริง โอ้โห โอ้โหดังเลยสุดยอดมาก แรงมาก โอ้โห โอ้โหแข็งมากแน่นโคตร โอ้โห อลังการงานสร้างรุ่นยอดนิยมที่สุด ณตอนนี้โอ โอเคนะครับ พอดีปีใหม่อ่าเราตจีนไปนะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผมเฮงเลยครับอันนี้ก็เป็นการเหวี่ยงรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงจะชั่งน้ำหนักก่อน อ่า เดี๋ยวก่อนครับไปว่ากันทำนะอันนี้โปรโมชั่นนะครับผม ก็ไม่แพงมากนะฮะราคาถึง เอ่อโปรโมชั่นแถมให้นี่นะครับผม ลูกเหล็กฮะ สี่จุดห้า มิล เป็นร้อยนัดเลยนะครับผมจะซื้อเพิ่มได้ถ้ากล่องละร้อยนัดก็เจ็ดสิบบาทถ้าเป็นสามร้อยนัดนี่สี่ร้อยบาทนะครับ ครับเป้าสิบแผ่นครับ ครับ <laughs> พร้อมส่งฟรีเลยนะครับผมมีประกันการส่งด้วยนะครับผม ราคาก็ไม่สูงมากฮะห้าห้ากว่าๆเองฮะลายพรางก็สูงกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับลายไม้ก็ถูกกว่าหนึ่งร้อยบาทโอเคนะครับตัวนี้ในกล่องก็โหสุดยอด มันอลังการจริงฮะเบา นี่ครับ
ว้าว
เบานะครับผม ยิงดีแม่นนะฮะ เป็นเหล็กทั้งนั้นนะฮะเป็นของกาโม่นะครับผม เป็นงานงานนอกนะฮะนี่ตัวนี้หาหายไปนานจากวงการนะผมโอเคครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้ดูก่อนเนาะ ว่ามันเบาจริงฮะ ไม่หนักเลยครับผมเคยเอามาเนาะเดี๋ยวดีรุ่นนี้ก็ได้มานิดหน่อยนะฮะ โอเคนะครับลูกก็ใส่ไม่ใหญ่ผมใส่ให้ดูนะ โอเคน้ำหนักข้าวหนึ่งศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับผม นี่ฮะน้ำหนักมันเบามากฮะ ประมาณโลกว่าเองนะฮะ ก็ในกล่องเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าโอเคนะฮะตกไว้เลย ก็จะมี นี่กันนะครับ จะมีคู่มือให้นะครับผม คู่มือกับ ครับมีคู่มือเท่านั้นครับไม่มีอะไรกับกล่อง กล่องไม่ใหญ่ฮะเล็กๆเลย ครับ เป็นคู่มือให้เนาะของ บริษัทเขาเลยนะฮะ เป็นจากนอกนะครับผมนี่หายไปนานนะครับผมรุ่นนี้ <laughs> สนใจทักมานะครับผมว่าน่าสะสมครับราคาไม่แรงมากถ้ามันไม่ต้องเปลืองแก๊สเปลืองอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะลองยิงเดี๋ยวนี่เติมลูกกระสุนก่อนดูนี้กดไปนะครับผม กดลงไปตรงนี้นะฮะกดนะฮะกดมันมีปุ่มกดแล้วกดนี้นะฮะแล้วเราก็เอาลูกมาเติม ครับผมก็ค่อยๆเติมนะ ลูกมันที่ต้องหาหลอดมา เติมผมว่าใส่ยาก ก็ประมาณนี้กันผมใส่ให้เนาะเดี๋ยวผมต้องใส่ นะฮะประมาณนี้เออเงี้ย โอเคประมาณนี้ฮะโอเคนะฮะเพราะว่า <laughs> ผมได้เตรียมหลอดไว้แล้วก็ปิดไปนะครับผมนี่ก็เราเรานี่ต้องไหลมาอย่างนี้นะฮะ เราถึงจะขึ้นไอ้นี่ได้นะ การเหวี่ยงครับผม ถ้างั้นมันจะลูกไม่เข้ารังเพลิงโอเคครับผมทดสอบความแรงของ ครับก็ทางแรงแต่เห็นบอกแรงอยู่นะฮะลูกนี้เป็นเหล็ก เราต้องระวังนะอันตรายนะครับผม สองสามหกนะเป็นเหล็ก ถ้าเป็นแนวไอ้ ลูกวีกันเซรามิกสีขาวนั่นก็คง <laughs> ผมมาปาเป็นห้าหกร้อยเนี่ย มันเยอะครับ นี่ครับ นะฮะสองสามสี่ นะครับผมเดี๋ยว ก่อนนะ นี่ครับโอ้โหสองสามสี่ฮะมันแรงฮะแรงตามตามลูกเหล็กเนาะแต่มันจะหนักนะครับผมไม่ว่าลูกลูกผมมิลผมก็ทดสอบไว้นี่จะมีศูนย์ปรับได้นะฮะสามารถเลื่อนมาได้นะครับผม อ่าศูนย์หลังเนาะแล้วนี่ก็เป็นนี่แต่ถ้าเป็นไม้นี่จะไม่มีนะฮะ ไม้จะเป็นศูนย์สีดำนะฮะ นะครับผมไม่ได้แกะให้ดูนะ ครับผมนี่ฮะไม้จะเป็นสีดำเนาะศูนย์ นะครับผมลายสวยฮะ ครับใหม่ๆเนาะเอาไปเล่นทดสอบอันเดียวนะฮะ ก็ให้เห็นว่าการทำงานเป็นไงอันนี้ก็ล็อกได้นะครับผมตัวเนี้ย save ได้กดไปนี่ล็อกยิงไม่ได้นะฮะป้องกันลา อ่าอะไรต่างๆนะฮะโอเคนะครับเบา <laughs> ก็มีอะไรก็ยิงดีครับก็ยิงเป้ายิงอะไรได้ อ่าก็ขึ้น ครับมันก็อย่างเงี้ยเล่นเป็นไม่ต้องไปเลยฮะมันเป็นการเหวี่ยงที่ ศูนย์ก็ แน่นนี่ครับเห็นไหมดังเลยคือแรงครับถ้าเป็นแนวถือว่าแรงอะ แนวก็ล้มเลยหน้าหมด นะฮะ บองกระแปงพังหมดฮะผมดูแล้ว นะครับ ต้องเข้าลำเพลิงหน่อยครับผมเขย่าเขย่า ไม่งั้นมันจะไม่เข้านะ นี่ฮะ <laughs> ล้มหมดเลยครับแรงครับผม กระป๋องกระแปงไม่เหลือระยะสิบห้าเมตร นะครับผม ต้องเขย่าหน่อย นี่ครับ ผมก็คือน่าสะสมครับผมเป็นงานนะครับแรง เป็นงานเกี่ยวกับบีบีกันเนาะมันก็ สะสมมันสวยงามดีครับ เหมือนกันครับระยะบางทีมันลูกไม่เข้า นะครับ แรง อืม ทำไมสุดๆ อืมครับผม โอเคนะครับก็หอมปากหอมคอนะ โอเคนะ <laughs> ก็สุดยอดครับถือว่าเล่นน่าเล่นครับเบาแล้วก็แรงเป็นลูกเหล็กที่คนถามหาเนาะก็อยากได้ประมาณลูกเหล็กโอเคครับถ้าสนใจทักมาที่ร้านบีกันพะเยาเราพร้อมส่งนะครับก็โอนมาปุ๊บส่งปั๊บนะครับปลายทางเราก็มีนะครับบวกสามเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นมาตรฐานนะฮะแล้วก็ มัดจำห้าร้อยบาทนะครับก็จะส่งได้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ เจ๊อุยที่นี้เขาใช้ครับขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ